ถ้าเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งลองเช็คความปลอดภัยให้ดีลองดึงดูสักเล็กน้อยครับก่อนที่จะเริ่มกัน และ hot lap ในรอบนี้นับถอยหลังกับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป ออกตัวแบบถอยหลังแล้วหมุนกับท่า J-turn หูเสียงยาง burn กันทุกรอบนะบอกเลยว่ายางนี่เปลี่ยนกันทุกจังหวัดอย่างแน่นอน ปกติยางเขาใช้กันเป็นปีสองปีสามปีฮะเรานี่จะเน้นเปลี่ยนกันทุกจังหวัดแบบนี้แล้วเร่งความเร็วมาหักซ้ายพร้อมดึงเบรกมือสไลด์เล็กน้อยแล้วไปกันต่อ เสน่ห์ของการ drift รถครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันเราไม่ได้แข่งกันที่ความเร็วครับแต่อยู่ที่ความสวยงามในการเข้าโค้งและตัดแบบนี้
บัตรคิวสีส้มฟอร์ดปาเจโร่ พี สี่สามสองครับ
นี่คือรถเดิมจากโรงงาน Mitsubishi Triton Rally อาเสียง
สี่สามเจ็ด
burn ยางมาแล้ว
สี่สามสามครับ
เอาให้สนั่นกันทั้งเมืองทองแบบนี้เลย
มีบัตรคิวสีส้มปาเจโร่อยู่ตรงนี้บ้างครับ
หมุนกันไปหมุนกันมาโอ้ยเสียงเสียงแล้วก็มาปักซ้ายตรงนี้สไลด์ไปเต็มวงแบบ full turn ฮะ ไปกันต่อไปกันต่ออย่าหยุดครับ แล้วมาอ้อมตรงนี้ตีวงไปสักเล็กน้อยแล้วเข้ามาหักซ้ายสไลด์จอดสวยงาม ลงมาแบบสวยๆได้เลยกลุ่มต่อไป standby ใส่หมวกรอได้เลยนะครับ อ๋อถูกนี่ตกลงกันแล้วใช่ไหมฮะใครนั่งไหน คนนี้นั่งหน้านะหรือว่าเราอาศัยแบบเดินไปก่อนเลือกก่อนก็ได้นะ สำหรับท่านใดที่ลงมาแล้วนะครับเช็คทรัพย์สินมีค่าอยู่กันครบนะกระเป๋าตังค์นาฬิกานะฮะโทรศัพท์มือถือไม่ตกไม่หล่นนะครับถอดหมวกกันน็อกคืนผ้าคลุมผมถอดทิ้งได้เลยครับ อยากถ่ายรูปกับนักข่าวของเราสามารถแจ้งได้เลยนะฮะ ได้ครับผมตอนไหนดีครับ ได้ครับผม